กลับมาแล้วตามคำเรียกร้องกับการเดินทางครั้งใหม่ In Depth NYC 3-11 พฤศจิกายนนี้ เพื่อนๆจะได้รับชมนักกีฬาเทพๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเจสันเททัมเจเรนบราวน์เซลติกส์มาเยือนบรุกลินเนสได้ชม rookie draft อันดับหนึ่งอย่างวิกเตอร์แวมเบนยามาหรือจะเป็นคาวายเลเนอร์ดพอลจอร์จรัสเซลเวสบุกนี่ก็มาเยือนนิวยอร์กนิกส์เช่นเดียวกัน และยังมีการทัวร์ locker room นักกีฬานิวยอร์กนิกส์ด้วยพร้อมประสบการณ์พิเศษอื่นๆอีกมากมาย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์แรกด้านล่าง
ด่วนตอนนี้เหลืออีก 5 ที่นั่งเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันมินเอก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ เชื่อว่าแฟนบาสทุกคนเลยค่ะ อยากจะชมผลงานของ rookie ชื่อดังอ่ะ อย่างวิกเตอร์เวมบานยาม่านะคะ แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่น่าสนใจและก็น่าจับตามองเหลือเกินนั่นก็คือผู้เล่นที่กำลังจะขึ้นปี 2 ในฤดูกาลที่จะถึงนี้จะมีใครคะที่โชว์ทีเด็ดให้แฟนๆบาสอย่างพวกเราได้รับชมกันบ้าง เราไปฟังกันค่ะ
มาพูดถึงนักกีฬาที่กำลังจะขึ้นสู่ปี 2 ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับย้อนกลับไปในฤดูกาลที่พวกเขาเป็น rookie มีนักกีฬาหลายหลายคนที่สร้างความประหลาดใจในผลงานการเล่นว่าจะเป็นอย่างวอลเกอร์เคสเลอร์ของยูทาห์แจ๊สนะครับไม่ค่อยมีใครคิดครับว่าวอลเกอร์เคสเลอร์คนนี้เนี่ยจะก้าวขึ้นมาสร้างผลงานได้อย่างดีเหลือเกินเช่นเดียวกับจาเลนวิลเลียมหรือว่าเจดับของ OKC Thunder ทั้งสองคนในท้ายที่สุดสามารถติด All Rookie ทีมแรกของ NBA ได้สำเร็จเมื่อมีผลงานที่ประทับใจนะครับเช่นเดียวกันก็มีอีกหลายต่อหลายคนนะครับที่ผลงานต่ำกว่าความคาดหวังของแฟนๆและก็บรรดาสื่อแต่จะมีนักกีฬาผู้เล่นที่กำลังจะขึ้นปี 2 อยู่บางส่วนนะครับที่ผลงานของพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยห้ามตกลงจากในฤดูกาลที่ผ่านมาและก็เชื่อเหลือเกินว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยจะต้องเป็นที่จับตาดูของบรรดาแฟนๆบาสอย่างพวกเรารวมไปถึงสื่อส่วนมากด้วยเริ่มกันที่คนแรกเลยนะครับเป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นคือ paolo banchero นี่คืออดีต draft อันดับหนึ่งของ Orlando Magic ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยสร้างผลงานของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลจนจบฤดูกาลเลยเกมแรกที่เขาเปิดตัวเล่นใน NBA เป็นครั้งแรกในชีวิตก็สร้างผลงานชั้นยอดเลยครับทำไปถึง 27 แต้ม 9 rebound กับ 7 แอสซิสต์กลายเป็นนักกีฬาคนแรกตั้งแต่เลบรอนเจมส์ที่เปิดตัวในเกมแรกในชีวิต NBA สามารถทำระดับอย่างน้อย 25 แต้ม 5 rebound กับ 5 แอสซิสต์ได้หลังจากนั้นฤดูกาลดำเนินต่อไปเรื่อยๆไม่นานนะครับตัวของ paolo เองกลายเป็นนักกีฬาในวัย teen นะครับอายุ 19 ปีในเวลานั้นสามารถมีเกมระดับอย่างน้อย 30 แต้มกับ 15 rebound ได้กลายเป็นคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ต่อจากเลบรอนเจมส์เช่นเดียวกันจบฤดูกาลมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มถึง 20 แต้มนะครับนี่ถือว่าเป็น rookie คนที่ 6 ในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำได้เรียกว่าเหมาะสมทุกประการนะครับในการคว้ารางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีในช่วงปิดฤดูกาลก็ไปเพิ่มประสบการณ์ของตัวเองไปเล่นในเวทีนานาชาติ FIBA World ครับเราเห็นผลงานของ paolo นะครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนที่มีการพัฒนาการช่วยทีม rebound การเล่นเกมสวนกลับเร็วทุกอย่างของตัวเขาทำได้ดีจริงๆดังนั้นในฤดูกาลที่ 2 ของตัวเขา จะต้องมีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องว่าจะเป็นประสิทธิภาพในการทำแต้มของตัวเองนะครับการพัฒนาการยิง 3 อย่างต่อเนื่อง รวมถึงการป้องกันการช่วยทีม rebound ไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์และก็ประสิทธิภาพในการเล่นต่างๆ ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น ตัวของเขาผลงานจะตกลงไม่ได้เด็ดขาดนะครับเพราะว่า paolo นี่คือแกนหลักในการสร้างทีมรอบๆตัวเขา ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ผลงานของ paolo ถือว่ามีความสำคัญกับ Orlando Magic มากๆเลย เราไปต่อที่คนต่อไปนะครับที่อยากจะให้เพื่อนๆจับตาดูผลงานการเล่นในฤดูกาลที่ 2 ของตัวเขานั่นคือเบเนดิกต์แมทรินนะครับอดีต draft อันดับ 6 ของอินเดียนา pacers ในฤดูกาลที่ผ่านมานี้เนี่ยตัวของเบเนดิกต์แมทรินนะครับลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด 78 เกม แต่ตัวของเขาเป็นตัวจริงเพียงแค่ 17 เกมเท่านั้นเองนะครับที่เหลือเนี่ยลงในฐานะตัวสำรองทั้งสิ้น แต่ยามใดก็ตามที่ทาง pacers เนี่ยมีการใช้งานเบเนดิกต์แมทรินคนนี้นะครับพวกเราแฟนบาสมักจะได้เห็นผลงานที่ประทับใจว่าจะเป็นการเล่นเกมรับวงนอกนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำแต้มของตัวเขาในฐานะตัวสำรองเนี่ยสูงถึง 16.7 แต้มต่อเกม นี่ถือว่าเป็นอันดับ 2 ของลีกเลยนะครับเป็นรองเพียงแค่นอร์แมนพาวของ LA Clippers แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าตัวของเขาคือ rookie ทำได้ขนาดนี้เนี่ยอย่าแปลกใจเลยว่าทำไมถึงสามารถติด All Rookie ทีมแรกสำเร็จ ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยส่วนตัวแอดมินจึงเชื่อเหลือเกินว่าทาง pacers เนี่ยน่าจะให้โอกาสเบเนดิกต์แมทรินเป็นตัวจริงมากขึ้นเยอะเลย ประกอบกับทางทีม pacers เนี่ยมีนักกีฬาที่ชื่อว่าไทริสแฮร์ริเบอร์ตันอยู่ เขาคือระดับ All Star แล้วนะครับสำหรับไทริสแฮร์ริเบอร์ตันการจ่ายของตัวเขาเนี่ยถือว่าขึ้นชื่อทำให้เกมของ pacers มีความไหลลื่น ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวของเบเนดิกต์แมทรินสามารถลงสนามเป็นตัวจริงเล่นเคียงคู่กับไทริสแฮร์ริเบอร์ตันเชื่อเหลือเกินว่าการทำแต้มของตัวเขาจะมากขึ้น เมื่อมีโอกาสในการลงสนามที่มากขึ้นนะครับแน่นอนว่าโอกาสในการทำแต้มโอกาสในการเล่นก็จะมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยเราเห็นคลิปการซ้อมของตัวเขาร่วมกับเคลย์ทอมสันนะครับไม่น่าเชื่อเลย ดังนั้นถ้าเกิดเบเนดิกต์แมทรินคนนี้เนี่ยสามารถพัฒนาประสิทธิภาพในการทำแต้มของตัวเองได้ pacers ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยมีลุ้นเข้าสู่เพลย์ออฟอย่างแน่นอน เราไปต่อที่คนที่ 3 นะครับที่อยากให้เพื่อนๆจับตาดูผลงานของตัวเขาในฤดูกาลที่2นั่นคือเชดอนชาร์ปอดีต draft อันดับ 7 ของ Portland Trail Blazers นาทีนี้ถ้าพูดถึงจอมยัดห่วงหนึ่งในรายชื่อที่เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆจะต้องนึกถึงนั่นคือเชดอนชาร์ปในฤดูกาลที่ผ่านมาตัวเขาลงสนามทั้งหมด 80 เกมนะครับพลาดการลงสนามไปเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นเองถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมจริงๆ แต่จากจำนวน 80 เกมที่เขาลงสนามทำการแข่งขันเป็นตัวจริงเพียงแค่ 15 เกมเท่านั้นเองนะครับต้องยอมรับว่าโอกาสและก็บทบาทในการเล่นของตัวเขายังคงน้อยอยู่ แต่ยามใดก็ตามที่เขามีโอกาสลงสนามเนี่ยพวกเราแฟนบาสมักจะได้เห็นผลงานที่เรียกว่าว้าวได้เลยนะครับโดยเฉพาะการข้ามเข้าไปปิดแต้มด้วยการยัดห่วงงามๆหลายต่อหลายครั้งมากๆเลย การเล่นในภาพรวมทั้งหมดการยิง 3 คะแนนก็ค่อยๆ เข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในช่วง 10 เกมสุดท้ายของฤดูกาลเขาลงเป็นตัวจริงทั้งสิ้น และเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า 8 จาก 10 เกมที่ว่านี้เนี่ยเขาสามารถทำระดับอย่างน้อยได้ถึง 20 แต้ม นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างในการพัฒนาในฤดูกาลของตัวเองอย่างชัดเจน ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้ Portland Trail Blazers ที่ทางเดเมียนเลเลอร์ดเนี่ยนะครับต้องการให้ทางทีมเทรดตัวของเขาไป เนื่องจากไทม์ไลน์ของตัวเดเมียน ลิลลาร์ดเองกับทางทีมเนี่ยไม่ตรงกันแล้วนะครับ Portland Trail Blazers มุ่งหน้าในการสร้างทีมต่อไปในอนาคต ในขณะที่ตัวของเดเมียน ลิลลาร์ดเนี่ยต้องการต่อสู้เพื่อคว้าแชมป์เท่านั้น นี่คือสาเหตุหลักๆเลยแหละครับว่าทำไมเดเมียน ลิลลาร์ดถึงตัดสินใจช่วยเทรดตัวของเขาออกจากทีมที ดังนั้นในการเทรดของเดเมียน ลิลลาร์ดเนี่ยจะช้าจะเร็วก็ต้องเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าตัวของเชดอนชาร์ปเองเนี่ยนะครับจะมีจำนวนนาทีในการลงสนามจะมีโอกาสจะมีบทบาทในการเล่นที่เพิ่มมากขึ้นทวีคูณ แม้ว่าทางทีมล่าสุดจะมีการ draft เอาตัวสกูตเฮนเดอร์สันใน draft อันดับ 3 มาร่วมทีมก็ตาม แต่เชดอนชาร์ปเนี่ยก็ยังคงเป็น backcourt ตัวหลักของทั้งทีมนะครับดังนั้นการพัฒนาผลงานการเล่นต่างๆของตัวเชดอนชาร์ปเองเนี่ยมีผลกับอนาคตของ Portland Trail Blazers อย่างแท้จริง ไปต่อกันที่คนที่4นะครับที่อยากให้เพื่อนๆจับตาดูเหลือเกินในฤดูกาลที่ 2 ของตัวเขานั่นคือคีแกนเมอร์รี่นะครับอดีต draft อันดับ 4 ของ Sacramento Kings นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ติด All Rookie ทีมแรกของ NBA ตัวของเขาสามารถสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์และก็เป็นที่ยอมรับ ย้อนกลับไปตั้งแต่ที่ทำการ draft นะครับหลายต่อหลายฝ่ายเนี่ยต่างก็ประหลาดใจว่าทำไม Sacramento Kings ถึงเลือกคีแกนเมอร์รี่ใน draft อันดับ 4 ไม่ยอมเลือกเจเดนไอวีนะครับที่ขึ้นชื่อเหลือเกินในการทำแต้ม แต่พอเข้าสู่การแข่งขัน Summer League ครับทุกคนเริ่มเห็นศักยภาพในการเล่นคีแกนเมอร์รี่คนนี้เนี่ยสามารถคว้า MVP ของทัวร์นาเมนต์ในปี 2022 มาครองได้สำเร็จ เข้าสู่ฤดูกาลจริงของ NBA ปุ๊บไม่นานเขาสามารถปรับตัวให้เข้ากับการเล่นของหัวหน้าโค้ชคนใหม่อย่างไมค์บราวน์ลงแข่งตลอดทั้งฤดูกาลนะครับ 80 เกมเป็นตัวจริงถึง 78 เกม กลายเป็นตัวหลักเป็นเครื่องจักรในการทำแต้มร่วมกับรุ่นพี่หลายๆ คนครับของ Sacramento Kings เป็นกุญแจสำคัญเป็นอนาคตของทั้งทีมได้แบบสบายๆเลย จุดเด่นที่ไม่น่าเชื่อของคีแกนเมอร์รี่คนนี้นะครับนั่นคือการยิง 3 คะแนน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเหลือเกินในการเล่นบาสปัจจุบัน เขามีเปอร์เซ็นต์ในการยิง 3 คะแนนสูงถึง 41.1%นะครับฤดูกาลดำเนินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็สะสมการยิง 3 คะแนนลง ไปไปมาๆกลายเป็นว่าทำลายสถิติของโดโนแวนมิเชลนะครับกลายเป็น rookie ที่มีการยิง 3 คะแนนลงในฤดูกาลเดียวมากที่สุดในประวัติศาสตร์โดยการยิงลงไปถึง 206 ลูกนะครับทำลายสถิติของโดโนแวนมิเชลที่ทำเอาไว้ 187 ลูกเป็นที่เรียบร้อย มากไปกว่านั้นการยิง 3 คะแนนลงของตัวเขา 206 ลูกเนี่ยถือว่าเป็นอันดับที่ 15 ของลีกเลยนะครับไปไปมาๆยิงดีกว่าเควินเฮอร์เตอร์ตัวแม่นของทีมด้วยซ้ำไป พอเข้าสู่เพลย์ออฟเราเห็นนะครับว่า 3 เกมแรกที่เขาเจอกับ Golden State Warrior เนี่ยคีแกนเมอร์รี่ยังคงมีปัญหาในการเล่นครับการเป็น rookie และเข้าสู่เพลย์ออฟมาเจอกับทีมเหนียวเหนียวหินหินอย่าง Golden State Warrior แบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน แต่ตั้งแต่เกม 4 ไปจนถึงเกม 7 นะครับการเล่นของตัวเขาค่อยๆ เข้าที่มากขึ้น สามารถทำแตะระดับ 20 แต้มได้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับในการแข่งขันเพลย์ออฟดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้ถ้าเกิดคีแกนเมอร์รี่เนี่ยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องให้พวกเราได้เห็นนะครับตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการทำแต้มการ rebound การเล่นเกมรับ เชื่อเหลือเกินว่า Sacramento Kings มีโอกาสเข้าสู่เพลย์ออฟเป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกันอย่างแน่นอน นี่คือ 4 คนที่อยากให้เพื่อนๆจับตาดูนะครับผลงานของพวกเขาทั้ง 4 คนเนี่ยห้ามตกเด็ดขาดแต่จะมีอีก 2 คนนะครับที่อยากจะแถมให้กับเพื่อนๆเพราะว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยนอกจากเขาทั้ง 2 คนจะต้องสร้างผลงานของตัวเองให้เป็นที่ประจักษ์อีกหนึ่ง mission ของพวกเขาทั้ง 2 คนก็คือต้องการได้รับการยอมรับนะครับจากบรรดาแฟนๆบาสอย่างพวกเรารวมไปถึงบรรดาสื่อส่วนมากด้วย นั่นคืออดีต draft อันดับ 3 อย่างจาบรีสมิธจูเนียร์ของ Houston Rockets และก็อดีต draft อันดับ 5 นะครับอย่างเจเดนไอวีของ Detroit Pistons ในฤดูกาลที่ผ่านมาเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆที่ติดตามการเล่นของ Houston Rockets มาโดยตลอด จะเห็นผลงานที่ติดๆขัดๆขึ้นๆลงๆของจาบรีสมิธจูเนียร์คนนี้ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกนะครับหรือว่าจะเป็นการเล่นเกมรับก็ตาม ทุกอย่างยังคงไม่มีประสิทธิภาพ กว่าจะค่อยๆเข้าที่เนี่ยก็เป็นในช่วงหลัง All Star มาแล้วนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่า Houston Rockets ทีมที่อยู่ในกระบวนการสร้างทีมแบบนี้นะครับทีมของพวกเขาขาดผู้เล่นที่มีประสบการณ์มาเป็นผู้นำในสนามรวมไปถึงนอกสนามด้วย การให้คำแนะนำต่างๆ ยังคงน้อยอยู่ แต่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยทาง Houston Rockets มีการเสริมผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวของ Fred VanVleet เองหรือว่าจะเป็นอย่างดิรอนบรูคเฟร็ดแวนฟลีตเนี่ยมีประสบการณ์ระดับแชมป์นะครับตัวของดิรอนบรูคเองก็มีประสบการณ์ในเพลย์ออฟและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้ตัวเฟร็ดแวนฟลีตเข้ามาเป็น point guard มาเป็นคนถือบอลมาเป็นผู้นำในสนาม จะทำให้การเล่นของผู้เล่นในทีม Houston Rockets เองเนี่ยง่ายขึ้น การเล่นเกมบุกก็จะมีแบบแผนนะครับการ run เกมการ run play run แผนต่างๆเนี่ยก็จะดูดีขึ้น จึงเชื่อเหลือเกินว่าจาบรีสมิธจูเนียร์คนนี้เนี่ยจะเล่นง่ายขึ้น เมื่อมีผู้นำทั้งในและก็นอกสนามคอยให้คำแนะนำแบบนี้ ดังนั้นตัวของเขาน่าจะมีผลงานที่ดีขึ้น และก็เรียกศรัทธาความเป็น draft อันดับ 3 กลับมาได้ ในส่วนของเจเดนไอวีเนี่ยก็คล้ายๆกับจาบรีสมิธจูเนียร์นะครับทีม Detroit Pistons ของพวกเขาอยู่ในกระบวนการสร้างทีม แต่ปัญหาก็คือตัวหลักของพวกเขาอย่างเคทแคนนิงแฮมเจออาการบาดเจ็บรบกวน สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้เพียงแค่ 12 เกมเท่านั้นเองนะครับเนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บที่กระดูกหน้าแข้งซ้ายครับต้องทำการผ่าตัดรักษา แล้วก็ไม่สามารถกลับมาได้ในฤดูกาลที่เหลืออยู่พอไม่มีเคทคันนิงแฮมแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเจเดนไอวีแทนที่เขาจะได้ระเบิดฟอร์มในการทำแต้มของตัวเอง ก็ต้องมารับหน้าที่เป็นเหมือน playmaker มากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วจุดเด่นของตัวเขาอย่างที่บอกนั่นคือการทำแต้ม ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยส่วนตัวแอดมินจึงเชื่อเหลือเกินว่าเมื่อ Detroit Pistons ได้เคทคันนิงแฮมกลับมานะครับมาเป็นคนคอยถือบอลหลักสร้างจังหวะให้กับเพื่อนเป็น playmaker ภาระต่างๆในการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มของเจเดนไอวีก็จะเบาลงทำให้ตัวของเขาสามารถปลดปล่อยพลังในการทำแต้มของตัวเองได้แบบเต็มๆสักทีไม่ว่าจะเป็นการข้ามเข้าไปปิดแต้มรอบๆปากห่วงการยิงทุกระยะของตัวเอง ในฤดูกาลที่ผ่านมาเจเดนไอวีเนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้ม 16.3 แต้มต่อเกม ถ้าเกิดในฤดูกาลที่จะถึงนี้เขาสามารถขยับระดับการทำแต้มของตัวเองมาแตะระดับ 20 แต้มต่อเกมได้ เชื่อเหลือเกินว่า Detroit Pistons จะเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่มีความตื่นเต้นน่าติดตามสำหรับแฟนๆบาสอย่างพวกเรา มากไปกว่านั้นการเล่นร่วมกันนะครับระหว่างเจเดนไอวีกับเคทแคนนิงแฮมจะเป็นยังไง หากทุกอย่างเป็นไปอย่างที่ทางทีมคาดหวังเอาไว้นะครับการสร้างทีมของพวกเขาจะต้องยกไปอีกระดับหนึ่งอย่างแน่นอน
แต่ละคนเนี่ยที่พูดมานะคะ ถ้าหากสามารถต่อยอดผลงานเขาได้จะทำให้ทีมเนี่ยมีรากฐานแล้วก็อนาคตที่ชัดเจนตามที่วางแผนไว้เลยค่ะ พวกเขาจะทำได้หรือไม่เรามารอชมกันในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ ใกล้มากๆแล้วค่ะเพื่อนๆ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สูงๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ